เอาละครับ สวัสดีเพื่อนชาว FIFA Online สาม แล้วก็ชาว IOSNNGaming กันอีกครั้งครับ พบกับผู้กล้าท้าบวกกันรัวๆเลยนะครับ ก็ความรู้สึกของการตีบวกแปดตัวแรกติดไปยังไม่หายเลยนะครับ ก็มาตีกันต่ออีกแล้วนะครับ สถิติผมนะตีบวกแปดไปสองตัวนะครับ แตกหนึ่งติดหนึ่งเลยนะ เออ เพราะว่ายังตีน้อยอยู่นะครับ สถิติก็เลยเยอะนะโอเค สำหรับครั้งนี้นะครับ เป็นจริงๆเขาน้องเขาส่ง Messi มานะ เพราะมันเกิน ห้าสิบเอ็ม นะครับ แต่ก็ตีฮาซาไปด้วยเลยนะครับ ใช้ดีแน่นอน Engine หน้านะ มันเป็นนักเตะคล่องนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของน้องริวนะครับ ก็ส่ง Messi 11 ปี สิบเอ็ด นะ มาขึ้นบวกห้านะครับ เจ็ดสิบ กว่า เอ็ม อย่างว่านะครับ บวกสี่นะ มันต้องบวกห้ามา ฮาซาก่อนสามทีครับผม หนึ่ง สองครับ แล้วก็ สาม ฮาซาสิบสี่ เวิลด์ครับนะครับ ขึ้นบวกห้าครับผม เอ้าเฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ มันเริ่มมาแล้วนะครับ มันเริ่มมาแล้วนะ หลังจากบวกแปดติดไปนะครับ ทำไมเราไม่ตี Messi ก่อน ถ้ารู้ว่ามันจะติดขนาดนี้นะ ว่าไหมมันจะเป็นไปได้หรอตีบวกติดกันสองตัว แต่มันก็เคยไปแล้วนะครับ แต่มันก็ทำได้ยากนะ มา เอาใจช่วยครับ น้องริว Messi ปี สิบเอ็ด นะครับ บวกห้า เจ็ดสิบสอง เอ็ม ครับ จัดไป ทำให้มันเหมือนเดิมเลยนะ ชนกันสามทีนะครับ ชนครั้งที่หนึ่งครับ ชนครั้งที่สองครับชนครั้งที่สามกดไปแล้วครับ Messi สิบเอ็ด บวกห้าโอ้เฮ้ย แล้วไอ้คลิปที่ตีก่อนหน้านั้นก่อนบวกแปดคืออะไร ไม่รู้นะครับ คือติดแหกกระจุยเลยอะ ตีแหกกระจุยเลยอะ แล้วหลังจากบวกแปดมา ติดกระจุยเลยนะครับ ก็โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนี่ย แล้วมันจะติดบวกห้าพร้อมกันสองตัวได้ยังไงนะครับ เกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ไม่ได้ว่าผมตีเก่งอะไรนะ ไม่เกี่ยวนะครับ มันดวงล้วนๆเลยนะครับ โอ้โห ไอดีไก่เหรอ ไอดีไก่แต่ว่า จำนวนนักเตะมีบวกนะครับ อาจจะหมุนแกสนะครับ หมุน มันเรียกว่าอะไรอ่ะ หมุนวงล้อได้มา เพราะน้องคงไม่เติมมาเพื่อทำให้มันมี สองร้อย ตัวหรอกนะครับ ว่าน้องก็มีแค่ หกสิบ ตัวนะ มาดูหน่อยดิ Messi มันดียังไงนะ ฮาซาผมเคยตีไปแล้วนะ ถ้าใครจำได้นะครับ Messi สิบเอ็ดบวกห้า จบสกอร์นี่ปกติเลยนะครับ สปีดต้น โอ้โห ความเร็วมันน้อยนะ จะไม่น่าใช้อย่างนี้นะ <laughs> ความเร็วกับ สปีดต้นดีเนี่ยกระชากหาคล่องตัวปฏิกิริยานะครับ เก้าสี่ เก้าเอ็ด สมดุล แปดสิบเก้า นะครับ ส่งสั้น แปดสิบสี่ ควบคุมบอล เก้าสิบห้า นะครับ เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด ก็เป็นน้องๆของโรนัลดินโญ่เลยนะ โห ใช้ดีแน่นอนนะครับ บอกได้เลยนะครับใน engine หน้า แต่ก็จริงๆอ่ะไปใช้แบบ Messi สิบ ยู แล้วบวกสามเนี่ยผมว่าก็ ก็โหดเหมือนกันนะ ก็ราคามันก็ขึ้นกระจุยกระจายนะครับสำหรับ Messi เนี่ย นี่เนี่ยมันก็ขึ้นมานะ ขึ้นเรื่อยๆแหละครับ Messi หลังจากแบบคนไทยตื่นตัวกับ New Impact Engine ที่จะมากันใหม่นะครับ โอเคดีใจด้วยนะน้องริว ก็ทีแรกน้องจะส่งอะไรมาผมจำไม่ได้นะ แต่ก็ช่วงที่ผมไม่ว่างนะครับ น้องก็ตีไป แล้วก็แล้วก็หามาให้ตีอีกนะครับ <laughs> โอเคดีใจด้วยนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ จะเป็นไรก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ